สวัสดีครับผม วันนี้สิพาน้องเพิ่นไปเก็บเห็ดครับ ภูเวียงคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ มากับครอบครัวคือเก่า มากับครอบครัวคือเก่า พาไปเก็บเห็ด มันว่าเห็ดออกว่าซั่น หน่อไม้ก็กำลังออกครับ ทั้งหน่อไม้ หน่อไม้ก็มี
นี่มันแหลมลูก อย่าถือ แม่ไม่เอาไปให้แม่
ย่ามาเอามีดอันนี้
หน่อไม้ก็มี นี่ครับ หน่อไม้ก็มี เด้อพี่น้อง นี่ หน่อไม้ หน่อไม้ นี่
หาเห็ดหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง
อ๋อ เจอแล้วเห็ดหนึ่ง
นี่ นี่ นี่
ไหนอีกดอกหนึ่งอ่ะ นี่ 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 เจอแล้วครับนี่ โอ้ โอ้
กำลังจุ่มๆ เลยนี่
แล้วเป็นจุ่ม
นั่นไงอีกอะ
เอ้า นี่อีกอะ นี่อีกอะ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้ ไหน นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งอะ โอ้ นี่
นี่เฒ่าแล้ว
โอ้ อัน เก็บเอา เก็บเอาเร็ว
เห็ดแบบเราเก็บนั่นแหละ นู่น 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 ดอกหนึ่งใหญ่
เฮ้
นั่นน่ะ น่ะ
โอ้ โอ้ นี่ครับนี่ <laughs> นี่ครับนี่ เห็ดครับ นี่นะครับนี่
นี่ได้ราก
โอ้ นี่ได้ดอกหนึ่งอะ จุ่มหนึ่งอะ นี่ครับ โอ้ นี่ก็หลายพี่ พี่ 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 นี่ก็มีอีก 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 พี่อีกอะ
หม่องละสองดอก
หม่องละสองสามดอกเลย โอ้โห หลายดอกนะ
พ่อถ่ายภาพนิ่งมั่งเลย เจอดอกงามๆ ออกเต็มเลย
มีจิ้มหมดเลย
เห็นดอกเดียวแล้วก็เจออีกหลายดอก
นี่
นี่ โอ้ นี่ไง สองดอก
โอ้ สองดอกนะ เอาเนี่ย จิ้มมาแม่ โอ้ ได้หลายแล้วนี่ นี่ครับ
เอาแนวยังเสียไว้
เอาวาง <laughs> ค่อยๆ โยนใส่
ก็นี่ยังสิใส่นั่นนะ
ใคร
ได้ใส่เห็ด
ใส่ถุงน้ำมันเลย
เอาเถอะ
ไม่กิน นี่เก็บดีๆ นะลูก
ทั้งนี้เขาไม่เอาใช่ไหมนั่น
นั่นไหน
นี่ดอกนึงอ่ะ เนี่ย นี่ดอกนึง โอ้โห เออ ดีๆ โอ้โห
โอ้ย มันโบแล้ว
มันโบแล้วเหรอ หาเบิ่งดีๆ ใส่เสื้อคาฟูมา
คือบอก
เดี๋ยว โอ้ หน่อไม้ไหม เนี่ย สามหน่อ
มันสูงโพด
ก้อนหิน
นี่ครับก้อนหิน คิดว่าสมัยก่อนเนี่ยภูเวียงนี่น่าจะเป็น
แม่
น่าจะเป็นมีก้อนหินอยู่ครับเนี่ย มีก้อนหินแบบหินเล็กหินน้อยแบบเหมือนกับอยู่ไอ้ทะเลอะครับ น่าจะเป็นทะเลมาก่อนเนี่ยครับ ดูเอาโลดเลยก้อนหิน เพราะว่ามันยังมีร่องรอยประวัติศาสตร์อยู่เนี่ย เพราะว่าบ่รู้ว่าจักล้านปีแล้ว เพราะว่าหินยังเกาะอยู่ครับเนี่ยครับ เบิ่งเอาโลด หินนะครับ เนี่ย
ต้นไม้
หินเหมือนหินของอัน
ทะเล
ทะเลแหละ แต่ว่ามันเกาะกันเป็นตะกอนเนี่ย ก้อนหินปูน เป็นหินปูนแล้วก็เป็น
นี่นี่นี่
เออ มีก้อนหินเล็กหินน้อย
เนี่ย
นี่เห็นปะ หาเบิ่งดีๆ ที่มีทอง
บ่มี
แร่ทองคำ ไปเอา
อุ้ย มีหมากหอยเนาะ
เออ หมากหอย หอยหยัง
โอ้ ต้นใหญ่แล้วนะ
ต้นผง ต้นผง ต้นดึกดำบรรพ์
ต้นปรง ภาษากลางเรียกว่าต้นปรง
ต้นปรง เนี่ย นี่เด้
สวยงาม แสงตรงนี้ก็สวย
มาแล้ว เรายืนให้พ่อถ่ายรูป
อุ้ย มันหินน้ำทะเลเลยตรงเนี้ย
ว้าว สวยอ่ะ เธอนั่งนี่เลย เธอนั่งก้อนหินนั่นเลย
แม่ ตรงนี้มันหินทะเลเลย
เธอมาสิ ให้เธอนั่งก้อนหินตรงนั้น ฉันจะยืนตรงนี้
เอาไม้นี่ออกสิ
ไม่เป็นไร เธอนั่งตรงนั้น ฉันนั่งตรงนี้
เอายัง
คนละตาเลยจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค
อุ้ย มีหมากด้วย
เฮ้
อุ๊ย จริงๆ ด้วยพ่อ
เฮ้ยพี่น้อง เอามาหันค่าถ่ายรูป
เป็นหน่วยแล้ว
ถ่ายภาพ เห็นหน่วยมันน่ะ เอาหน่วยมันก็ปิ่นเลย
หน่วยแก่แล้ว
โอ้ ที่ไฟไหม้ไง ตอนเป็นหน่วยนะ มันก็เลยตายแห้งอยู่ อู้ เลยต้น
อ๋อ นี่
มานี่ต้น
อ๋อ กำลังสิเป็นหน่วย แล้ววันนี้ไฟไหม้ก่อน แล้ววันนี้มันก็เลย จริงๆ แล้วหน่วยทอลูกปิงปองนะ นั่นละ หน่วยมันนะ
กินได้ไหมพ่อ
มันกินบ่ได้
มันลงไปปลูก
ไป
หาเห็ดต่อไปพี่น้องเอ้ย
หาต่อไปพี่น้อง
แม่ขึ้นไปหอดได้แล้วเหรอ
พูดดิ ทางพี่ ทางพี่ ทางพี่
กินได้แล้วเห็ด นั่นๆๆ เห็ดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้วนตุ๊บๆ อยู่น่ะ
โอ้ มันกินไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
อ๋อ
เอาแม่น เห็ดหลินจือ
ฉันว่าเห็ดไง ฉันว่ากลิ่นหอมก็เลยเดิน
โอ้ นี่นะครับ เห็ดไง เห็ดไข่ไงเด้ เถ
หอมหอม
เห็ดไข่ครับ เห็ดตะไคร้
ไปหาบีบแตรให้ยังพ่อ
ดมมึง นี่ครับ นี่หนึ่งดอก สองดอก โอ้ นี่ครับ หลายหลาย นี่ครับ เห็ดไข่
มันไม่ได้เอามือถือออกได้หนู เพราะว่าแม่ว่าพ่อถ่ายได้แล้วเอากลับเข้ามา
นี่ ปึ๊บ โอ้ย
ดอกไงถ่ายทำนิ่งเลย
มันเก็บออกมารวมกัน
หอมหอมจังเลยวะ ก็เลยเดินตามมา
โอ้ย เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ไง
โอ้ บ่กี่วันดิ โอ้ งามงาม งามคัก โอ้ งาม
นี่ครับ โอ้ เฮ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
บ่เกี่ยวแล้วเด้อจ้ะ
เห็ดไข่ ปลาเห็ดไข่
โอ้ บ่กี่วัน โอ้ย บางมันต้นไทยก็เลย โอ้
เส เห็ดถ่านนะ
ตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี
เนี่ย
โอ้ หลายครับพี่น้อง
คุณอ่ะ
ปลาเห็ดครับพี่น้อง พี่ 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 โอ้ย คัก คักแน่ คักแน่ คักแน่ครับ
โอเคแล้วบัดนี้
โอ้ย พี่
พ่อมอง
คักแน่ คักแน่ พ้อเห็ดครับหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งท่านจุ่มหนึ่ง นี่ครับพี่ พี่ครับ
พ่อคะ จะไปอยู่หม่องนั้นหลาย
โอ้โห
หน่อยก็หน่อย
เส พี่กะ ปาดพี่น้อง เพีย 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 พู้นนะ พู้นนะ นี่ครับ พ้อเห็ด เห็ดครับ เห็ด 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 เห็ดครับพี่น้อง เห็ด เพีย
นี่มันที่เหยียบนี่
เห็ด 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 เอาเก็บเร็วๆ ปาด พ้อปลาเห็ดครับพี่น้อง คุณครับ
ใจมันเต็ม เอา หาเห็ดเนี่ยบ้าน
เอาปลาเดียวพอ เอาปลาเดียวพอนี่
อันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
เอานี่อย่าเก็บถิ่มนะ ใส่แห้งไว้ เก็บค่อยๆ นะนี่
เห็ดอันนี้คือมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
เป็นอันดับหนึ่งในเห็ดอันนี้
เขาชอบเห็ดอย่างนี้แหละลูก นี่แหละเห็ด ไปบางน้อยๆ แล้วโตกับเห็ดอันนี้แหละ
เตี้ย
ที่
นี่เนาะ
เก็บไปเก็บเป็นมา
เหนื่อยบ่
โอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นจุ่มใช่เหรอ
นี่ครับ
เยอะ
เต็มตาแล้วครับนี่ เนี่ย พ้อป่าเห็ดครับ หมู่เห็ดคักๆ เนี่ย เดี๋ยวๆ ทับ ทับ ทับ
เออ ทับดิน่ะ
ดอกหนึ่ง
ตัวเนี้ยน่ะ ผู้ใดทั้งเธอเหยียบจุ่ม
เอ้า
เหยียบแล้ว
เหยียบเห็ด
เหยียบแล้ว
<laughs> เหยียบเห็ด นี่ครับ อุ้ยพี่ นี่เลยครับนี่ ป่าเห็ด ป่าเห็ด โอ้พี่ เป็นทางเลยครับพี่นะ <laughs> เป็นทางเลย
เดี๋ยวที่มันดอกบานไปหน่อย
มันบานแล้ว เอามาสาพด <laughs> ได้บานก่อนเลย นี่ครับ
มันนี่มันเป็นอหย่างขาว
ผู้เดียวเมื่อวานไม่พูดเนี่ย พุ่นทั้งพุ่นอีก
เอ้ย นี่แหละ
เฮ้ย
ดีของดีแล้วนะลูก
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
อยากเจอแบบนี้แหละ
<laughs> อย่า อุ้ย คักขนาด
ขนาดพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ
เอ้า นี่ทำไมลูก
โยนถิ่ม
ลงไป เต็มมือแล้ว
เต็มมือ เราก็ตามมาใส่อีก
มันก็เอาดินออกมาสิ
เธอก็ลืมตะกร้าไว้
โอ้ ทำนี่แหละ
เอาดินลูกออกนะลูก
เท่านี้ก็ได้พอแล้ว
นี่เขาก็แตกบ้านมันตัว
โอ้ นี่มันเฒ่าแล้วนะ
เอา
แตกสุดขาดสุดขาดอยู่
เอาไปต้มน้ำ
วางใช้กับหน่อไม้เขาไปเองสิกับกล้วยเขานั่งมันไปเบิดแล้ว
นี่เยอะแล้ว
เสียหลายอยู่
เห็ดได้เป็น
เสียอีกอะ เดี๋ยวนึง เอาให้หมด เอาให้หมด <laughs> หลายครับพี่น้อง พ้อหมู่เห็ดอีหลีวะเนี่ย บ้านที่บ่ได้หลาย นี่ครับ
เต็มกะต่าแล้ว
เฮ้ย
เต็มกะต่า
ทั้งเก็บทั้งกินทั้งเอาใส่กะต่า อันแม่นว่า เห็ดน้ำปลา ตกลงเต็มดินติ <laughs> ลองผิด มันเป็นหมากม่วงป่า นี่ครับ
เต็มไปแล้วจ้า
นี่ดิ
ครึ่งแล้ว
นี่
แมงว่าได้กระดอกงามงาม
นี่ดิ พี่ดิ
เมื่อกี้ข้างบนเห็นหม่องเดียว
ใหญ่กะ โอ้ ดอกงามๆ เลย
เอ้า ปัดนี่นะ ทำความสะอาดแน่ อย่าเข้าใส่มันละ
แม่ลืมเก็บเหรอ
เคลียร์ดิ ไหน โอ้ย ฉันไม่เห็น
เอาเบิด
เคลียร์ขี้ดินออกนะ
ของแม่ก็จะเต็มตะกร้าแล้ว
เนี่ยขี้ดินออกเนี่ย
เห็นอันนี้ตีที่เพิ่นว่า เพิ่นเอาไปขายนะครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ ได้หลายบ่พี่น้องนี่ เต็มกะต่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ เต็มกะต่าแล้วเด้อ เบิ่งรถ โอ้ย มึง
ใช่ปะเนี่ย
นี่แหละ เอาหม่องเดียว พ้อหมู่เห็ด หาเบิ่งดีๆ มันไป ยังบ่ เออ นั่นละ เออ นั่นยังอยู่ ยังอยู่ เอาเลย มา มา
แม่เห็ดไข่พร้อมเด้อ หอมจัง
นี่
ได้ โอ้ คุณน่ะ มาฮอดแล้วครับ มาฮอดรถแล้ว มาฮอดรถแล้วครับ มันกำลังสิกลับบ้านแล้วครับ นี่ ได้ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ครับ ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้
ได้ฮอดหญ้ารีแพ
เออ ได้ฮอดหญ้ารีแพ ผู้ใดบ่เคยเห็นหญ้ารีแพครับผม นี่ครับ ใส่เห็ดอะ โชว์เห็ดด้วย โชว์เห็ดด้วย นี่ โชว์เห็ด โชว์เห็ด โอ้ เพีย
ไป ไป ไป
ไป ไปเลย เอา จบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
นี่จะวางไว้หม่องใด สิปิดฝาขวดน้ำ